เวลาพูดถึงมาตรการประหยัดไฟนะครับภาคครัวเรือนและก็ภาคบริการมักจะเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกของการรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าฉลากเบอร์ 5 หลอดผอมประหยัดไฟหรือว่าโครงการปิดไฟให้โลกพักครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วภาคที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดนะคะก็คือในภาคอุตสาหกรรมในฐานะที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแต่ก็ใช่ว่าภาคส่วนนี้จะไม่ได้ถูกให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมลดปริมาณการใช้ไฟฟ้านะคะไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยจากคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
ค่ะซึ่งกลไกที่รัฐนำมาใช้กับภาคอุตสาหกรรมในการบริหารจัดการไฟฟ้าก็คือเรื่องของราคานะคะ นอกจากจะสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นลดรายจ่ายค่าไฟลงได้แล้ว ยังสามารถลดตัวเลขการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศได้ด้วยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคการผลิตที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดนะคะ โดยรายงานสถิติพลังงานของประเทศไทยประจำปี 2554 ระบุว่าประเทศไทยใช้ไฟฟ้ากว่า 140,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะในจำนวนนี้เกือบครึ่งหนึ่งเป็นการใช้จากภาคอุตสาหกรรม รองลงมาก็คือภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนค่ะ อุตสาหกรรมที่ใช้ไฟมากที่สุดนั้นก็เป็นกลุ่มการผลิตผลิตภัณฑ์โลหะและก็อุปกรณ์นะคะ จากสถิตินี้ทำให้มีการพยากรณ์ค่ะว่า ภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคธุรกิจจะมีการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้น ตามการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การต้องจัดหาไฟฟ้าเพิ่มเติม นั่นหมายถึงการต้องใช้งบประมาณในการลงทุนจำนวนมหาศาลค่ะแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะคะ ภาครัฐโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานก็ได้ร่วมกับภาคอุตสาหกรรม ในการดำเนินโครงการประหยัดไฟ อย่างเช่นโครงการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน และมาตรการอนุรักษ์พลังงาน รวมไปถึงพลังงานทดแทนค่ะ โดยมีผู้ประกอบการกว่า90%เข้าร่วม
ในอนาคตเนี่ยมันคงจะไม่ใช่เป็นการรณรงค์ให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามความสมัครใจแต่เพียงอย่างเดียวและมันอาจจะต้องมีกฎเกณฑ์มีระเบียบที่ชัดเจนขึ้นมีการทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการต่างๆมากขึ้นมีการให้ แรงจูงใจให้สิ่งที่จะทำให้การลงทุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นครับก็เป็นสิ่งที่ ประเทศของเราก็จะต้องลงทุนโดยการสนับสนุนจากทางรัฐบาลครับเพราะมันคุ้มค่ากว่าที่จะไปสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆ
ปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงพลังงานได้มองถึงเรื่องของธุรกิจ ESCO หรือ ESCO Company ที่เข้าไปสนับสนุน การลงทุนนะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยให้ ใช้ลักษณะของ ESCO เนี่ยนะครับคือการธุรกิจบริหารจัดการพลังงานเนี่ยเข้ามาเป็นตัวที่จะมาลงทุนตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูเอาส่วนลดของการใช้พลังงานเนี่ยมาจ่ายคืนใน ค่าลงทุนนั้น
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะลดปริมาณและก็เพิ่มศักยภาพในการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อยืนยันมาตรการนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปยังโรงงานผลิตเครื่องใช้พลาสติกในบ้าน และชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ที่เข้าร่วมกับโครงการเงินทุนหมุนเวียนเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งก็พบว่าหลังเข้าร่วมโครงการนั้น โรงงานสามารถที่จะลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าลงได้หลายหมื่นกิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะ
ฉนวนหุ้มกระบอกฉีดแบบใหม่ถูกนำมาใช้ในกระบวนการผลิตภาชนะใส่อาหารโดยปรับปรุงมาจากกระบอกเปลือยเปล่าที่ต้องใช้กำลังไฟฟ้าสูงในการอัดความร้อนให้พลาสติกขึ้นรูปทั้งยังไม่สามารถกักความร้อนไว้ได้ทำให้ได้ชิ้นงานต่อหน่วยไม่คุ้มกับการใช้ไฟและยังเกิดความร้อนสะสมในโรงงาน หลังเปลี่ยนมาใช้ฉนวนหุ้มโรงงานสีไทยซุปเปอร์แวร์สามารถผลิตสินค้าต่อหน่วยได้มากขึ้นลดการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าได้ถึง20%ต่อเครื่องจักร1เครื่อง การลดค่าไฟของโรงงานยังมีผลผูกพันกับตัวเลขการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศหรือช่วง peak load ด้วย
เราก็จะมีการหุ้มฉนวนเป็นพลาสติกนะครับ โดยใช้ การหุ้มฉนวนรุ่นพิเศษ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดไฟได้จำนวนมากนะครับ รวมถึงเนี่ยเมื่อค่าไฟของโรงงานของแต่ละเครื่องจักรเนี่ยลดลงไปแล้ว ก็ทำให้ค่า peak demand หรือว่าค่าไฟฟ้าสูงสุดของโรงงานแล้วเนี่ยลดลงตามลงไปด้วยเองนะครับ ก็ทำให้เราสามารถประหยัดเงินได้ถึงเดือนละ 1 ล้านบาทด้วยกันโดยประมาณที่ผ่านมา ก็สามารถลดต้นทุนของบริษัททำให้เราเนี่ยได้มีผลกำไรที่มากขึ้นต่อปีนะครับ และยังช่วยให้ชาติไทยเนี่ยนะครับในการดำเนินการประหยัดพลังงานเนี่ยให้เป็นตัวอย่างกับบริษัทอื่นต่อไปได้ด้วย
จากการตรวจวัดพบว่าหากใช้ฉนวนหุ้มจะสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้กว่า 9,000 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีต่อ1เครื่องจักรหรือคิดเป็นเงินเกือบ 30,000 บาททำให้ในอนาคตโรงงานเตรียมจะติดตั้งเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่แล้ว 8 เครื่องลดการใช้ไฟฟ้าได้กว่า 72,000 กิโลวัตต์ชั่วโมง มาตรการนี้เป็นเพียงหนึ่งในแนวทางลดค่า peak load ของโรงงานอุตสาหกรรมจาก 3 วิธีคือปรับช่วงการผลิตใช้อุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้าสูงสุดและปรับกระบวนการผลิต
นอกจากที่เราทำอนุรักษ์พลังงานแล้วเนี่ยทำให้เราค้นพบว่า คิดในสูตรของ 3S ก็คือว่า save raw material นะครับ แล้วก็ save energy แล้วก็ save the world ใช่ไหมเพราะว่าผมใช้วัตถุดิบน้อยและทำได้เร็วด้วยก็โอ้โห อย่างเช่นผมเคยทำเปลือกหม้อแบตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นนะวันหนึ่งเคยทำได้ประมาณ700ผมทำได้ถึง 1,100 ผมโอ้โหได้ผลผลิตออกมาเร็วมาก วัตถุดิบก็ใช้น้อยด้วยฉะนั้นค่าไฟต่อหน่วยนี่ก็ ต่ำไปด้วย
หัวหน้าคณะกรรมการอนุรักษ์พลังงานบริษัทสีไทยบอกว่าในอนาคตโรงงานยังมีแนวคิดลดค่าไฟฟ้าสูงสุดโดยการเลื่อนวันหยุดมาเป็นวันจันทร์และหันไปเดินเครื่องวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่ตัวเลขการใช้ไฟฟ้าของประเทศต่ำที่สุด นิติธร สุรบัณฑิต ไทย PBS รายงาน
การประหยัดไฟของโรงงานสีไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของความรับผิดชอบจากภาคอุตสาหกรรมในฐานะที่มีสัดส่วนการใช้ไฟฟ้ามากที่สุดและมีผลต่อตัวเลขการสำรองไฟฟ้าของประเทศ เพื่อให้มาตรการเหล่านี้ลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศลงและเกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานรวมทั้งภาคอุตสาหกรรมเองก็มองว่าจำเป็นต้องขยายความร่วมมือต่อไปยังผู้ประกอบการอุตสาหกรรมทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กด้วยค่ะ